ขุนพันนำโชค งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 0 2 1 3 6 เลขชุด 2 ตัว 21 23 26 28 29 27 01 03 06 08 09 07 เลขชุด 3 ตัว 821 823 826 829 201 203 206 209 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขเด่น 4 เข้า 2 ตัวบน 4 4 เลขเด่น 9 เข้าหลักหน่วยล่าง ล็อกสำเร็จ งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 2 7 เลขชุด 2 ตัว 24 25 26 29 72 74 75 79 ลอตเตอรี่ชี้โชค งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 4 2 เลขชุด 2 ตัว 41 45 48 49 21 25 28 29 61 65 68 69 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 98 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 89